สวัสดีครับ ผมตีนะครับธนสารสุนทรชากุลนะครับ จากทีม Loyalty Platform Developer ครับ เป็นเคสที่ระบบใช้งานไม่ได้ อุปกรณ์บนเซิร์ฟเวอร์เสียเนาะซึ่งต้องสั่งอุปกรณ์เข้ามาเปลี่ยน ใช้เวลาในการขนส่งประมาณ สอง วันเนาะในระหว่างนั้นอะ ระบบอะ Impact ลูกค้าปริมาณมากเลยนะครับ ก็พี่ได้มีโอกาสเข้าไป join War Room เนาะ ประทับใจมากเลย ทุกๆคนใน War Room เราไม่ได้โฟกัสที่ปัญหาเลย แต่เราโฟกัสที่ solution ไปยังทางออกเนาะว่า ในระหว่างที่ลูกค้ายังอยู่ในปัญหา สอง วันเนี่ยเรามีวิธีไหนบ้างนะครับ ในการ เข้ามาแก้ไขปัญหาในส่วนนี้เนาะพี่ก็เลยเขียนโค้ดนะครับในการช่วยประมวลผลกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาให้ไป process บนเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถใช้งานได้แทนนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ได้เจอปัญหาติดขัดอะไรนะครับ มองว่าทุกๆคนนะรู้ความหมายอยู่แล้วเนาะว่า ownership คือความเป็นเจ้าของนะครับ แต่ ต้องถามว่าทุกๆคนรู้สึกยังไงเนาะเพราะว่า จริงๆอ่ะ ownership มันอยู่ในทุกๆเนื้องานในทุกๆที่เลย ถ้าเรารู้สึกถึงความ เป็นเจ้าของจริงๆอ่ะ สิ่งที่เราทำมามันจะมาจากภายในนะครับว่าเฮ้ย มันจะไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งหรือว่าเป็นงานที่ต้อง assign เข้ามานะครับ เราจะทำไปโดยปริยายโดยที่เราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับเนี่ยก็คือ ความเป็น ownership ในมุมมองของพี่นะครับ